Odin Valhalla Rising เป็นเกมแนว Open World Action อาร์ พี จี ที่พัฒนาโดย Developer สัญชาติเกาหลีใต้อย่าง Lionheart Studio ตัวเกมนั้นวางอยู่บนพื้นฐานของการเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่สามารถเล่นแบบคนเดียวหรือว่าจะรวมทีมกับเพื่อนๆก็ได้ครับ โดยแพลตฟอร์มที่รองรับนั้นเท่าที่ผมลองหาข้อมูลก็พบว่าทางผู้พัฒนาวางแผนที่จะลงเกมนี้ให้กับ พี ซี และก็โทรศัพท์มือถือเท่านั้นนะ ทีนี้จุดเด่นของเกมเราจะสังเกตได้จากชื่อเกมได้เลยว่าธีมที่ได้รับความนิยมในยุคนี้ก็คงจะไม่พ้นตำนานนอร์สจริงๆคุณผู้ชมครับ อย่างไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องราวของ Odin Valhalla Rising นั้นยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดออกมายืนยันว่าจะเป็นไทม์ไลน์ในช่วงไหน แต่ก็คงจะเป็นเวลาที่ใกล้เคียงกับการเกิดแร็กนาร็อกไม่มากก็น้อย นอกจากนั้นแหล่งข้อมูลยังมีการพูดถึงดินแดนที่มีชื่อว่า The Abyss of the Emptiness ด้วยนะครับว่าที่นั่นเป็นสถานที่แห่งความมืดที่ปีศาจมากมายได้ถือกำเนิดขึ้น และผู้ที่นำทัพปีศาจก็คือโลกิ ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าเทพตนนี้จะเป็นบอสใหญ่ของเกมนี้นั่นเองครับทว่าก็ต้องย้ำกันอีกทีนะว่าข้อมูลเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนั้นยังมีน้อยมากๆจริงๆ มาพูดถึงระบบและก็ภาพรวมของเกมกันบ้างนะครับ Odin Valhalla Rising นั้นพัฒนาโดย Unreal Engine สี่ ที่รังสรรค์โลกอันกว้างใหญ่แห่งนี้ขึ้นมา ทางผู้พัฒนาบอกว่า World Map ของเกมจะมีลักษณะ Seamless Open World หรือโลกเปิดแบบไร้รอยต่อที่ไม่ต้องรอ Loading Screen ผู้เล่นจะได้ผจญภัยไปยังอาณาจักรต่างๆตามตำนานนอร์ส มีดันเจียนให้ลงไปสำรวจ มีพื้นที่เมืองที่เอาไว้พักและก็พัฒนาตัวละครของเราในด้านต่างๆ รวมไปถึงการรวมทีมกับผู้เล่นคนอื่นๆอีกด้วย การเดินทางนอกจากจะใช้วิธีพื้นฐานการเดินการขี่ม้าแล้วนะครับ การท่องไปกลางเวหาโดยการขับขี่สัตว์บินได้ต่างๆ ก็เป็นตัวเลือกให้ด้วยเช่นกัน ยกตัวอย่างใน trailer ตัวล่าสุดที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อเดือนที่แล้ว ตัวละครของเราสามารถขี่ม้าติดปีกตัวนี้ได้ หรือแม้แต่การขี่มังกรก็ยังทำได้ครับทว่าก่อนที่จะขี่พวกมันได้ ผมว่าขั้นตอนแรกก็คงจะต้องไปตามจับมาก่อนนั่นเอง ในเรื่องของ Boss Fight ก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ของ Action อาร์ พี จี ครับ ซึ่งศัตรูในระดับบอสนั้นทางผู้พัฒนาบอกว่าพวกเขาจะมีทั้งเทพและก็สัตว์ร้ายต่างๆในตำนานนอร์ส เช่น The World Serpent ตนนี้ นอกจากนั้นตัวเกมยังใส่ระบบ พี วี พี เข้ามานะครับ โดยก็จะมีการจัดโซนเฉพาะผู้เล่นที่ต้องการประลองฝีมือกันเองเอาไว้ให้ รายละเอียดของอาณาจักรต่างๆที่ได้รับการพูดถึงณตอนนี้ก็จะมีมิดการ์ดที่เป็นพื้นที่ทุ่งหญ้าขนาดใหญ่ที่เทพแอสการ์ดมอบให้กับเผ่าพันธุ์มนุษย์ ที่นี่จะประกอบไปด้วยหมู่บ้านต่างๆ รวมทั้งอาณาจักรของมนุษย์ที่ถูกเรียกว่าแมนไฮม์ อาณาจักรที่สองก็คือโยธันไฮม์ครับ สถานที่แห่งนี้เป็นดินแดนแห้งแล้งที่เป็นที่พักพิงของเหล่ายักษ์ยศนา พวกมันก็คือทายาทของอีเมีย อาณาจักรที่สามคือนิฟเฟลไฮม์ดินแดนแห่งความหนาวเย็นกับฤดูหนาวที่ไม่มีวันสิ้นสุด ที่นี่เป็นบ้านของคนแคระที่สามารถอยู่ร่วมกับสภาพอากาศแบบนี้ได้ โดยบ้านเมืองของพวกเขานั้นมีชื่อว่านิฟเฟลไฮม์ และดินแดนสุดท้ายที่ทางผู้พัฒนาปล่อยข้อมูลออกมาก็คืออาฟไฮม์ ทวีปที่อุดมสมบูรณ์และเต็มไปด้วยชีวิตชีวาจากพรของอิกดราซิล แน่นอนว่านี่เป็นบ้านของชาวเอลฟ์ผู้มีพลังเวทมนต์ ทว่าพวกเขาก็เลือกที่จะตัดขาดจากเผ่าพันธุ์อื่นๆ เอาละครับ ต่อไปจะเป็นข้อมูลสายอาชีพเริ่มต้นก็จะมี Warriors คลาสนักรบที่ใช้ดาบกับโล่เป็นอาวุธครับ อาชีพนี้ก็จะเป็นแนวหน้าปะทะศัตรูแล้วก็จะคอยป้องกันเพื่อนๆในกลุ่ม Rogue เป็นอาชีพต่อมาที่มีทักษะการต่อสู้ในด้านของการลอบสังหาร รวมทั้งการใช้มีดและธนูครับ อาชีพที่ สาม ก็คือ Sorceress จอมเวทที่ใช้พลังเวทมนต์ธาตุต่างๆ ทั้งไฟ น้ำแข็งพิษ และก็คำสาป และสุดท้ายก็คือ Priest คลาสที่ได้รับพลัง Yggdrasil ในการรักษาเพิ่มพลังให้กับเพื่อนๆในปาร์ตี้ ทีนี้ส่วนของเผ่าพันธุ์ที่เราเลือกได้ก็จะอ้างอิงตามอาณาจักรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ ยักษ์ เอลฟ์ แล้วก็คนแคระนั่นเอง เอาละครับในส่วนความคิดเห็นของผมเกี่ยวกับเกมนี้นะ ผมชอบบรรยากาศที่ได้เห็นใน trailer นะครับ แผนที่ที่กว้างใหญ่แบบ Open World ที่วางอยู่บนพื้นฐานตำนานนอร์สเป็นเกมที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อน มันไม่เหมือน Assassin's Creed ภาคล่าสุดที่ไม่ได้ใส่ความแฟนตาซีเข้ามามากขนาดนี้ อย่างไรก็ตามตัวเกมก็ยังไม่ได้แสดงให้เราได้เห็นฉากต่อสู้มากนักนะครับ ผมก็เลยเป็นห่วงว่ามันจะออกมาเป็นยังไง จะเป็นแนว Black Desert ที่เปลี่ยนธีมมาเป็นตำนานนอร์สเฉยๆหรือเปล่า รวมทั้งการลงให้กับมือถือก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องคอยดูครับว่ากราฟิกระหว่างสองแพลตฟอร์มจะต่างกันขนาดไหน เพราะทางผู้พัฒนาก็ยังวางแผนให้สามารถเล่นแบบ cross platform กันได้ด้วยคุณผู้ชมเลยครับคิดเห็นยังไงกับเกมนี้ก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะ สุดท้าย Odin Valhalla Rising เป็นเกมที่จะเปิดให้เล่นฟรี ถ้าว่ากำหนดการนั้นเลื่อนมาจากปีที่แล้ว มาเป็นช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แทน ซึ่งวันกำหนดการยังไม่มีระบุออกมาในตอนนี้นะครับ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่สนใจก็รอติดตามข่าวกันอีกทีนะ โดยในช่วงท้ายของวิดีโอตอนนี้ผมก็จะทิ้ง trailer ทั้งหมดเอาไว้ให้คุณผู้ชมที่ยังไม่เคยเห็นที่ไหนได้ดูกันเหมือนเดิม และก่อนจะไปถึงตรงนั้นก็ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนของช่องทั้ง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์และก็อื่นๆอีกเยอะแยะเลย โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคมคุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice dot co dot th สามารถใช้ Code สาม เอ็ม โอ โอ เอฟ เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ และ Ophtus บรรถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวี ด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบาย อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบา แต่ก็ทนทานตกไม่แตกทำไม่งอไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook dot com slash ophtus โดยถ้าใช้ Code The Moof จะได้รับส่วนลดอีก หนึ่งร้อย บาทอีกด้วยนะ เอาละครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
하늘과 땅, 그리고 온 세상이 불탄 후 무엇이 남을지 상상할 수 있는가? 신조차 외면한 파멸의 시대가 도래하겠지. 신과 거인, 인간과 난쟁이.
살을 에는 재앙의 겨울과 칠흑 같은 어둠의 시대.
아무런 실마리도 잡지 못했단 말이오. 돛을 끌어올려라.
그래, 미진행토록 하라.
길고 끝없는 싸움이 될 것일세. 하지만 염려하지 말게. 신께서 우리와 함께하실 것이니.